เคยเจอคนร้อยไหมแล้วหน้าเหมือนสตรอเบอรี่ไหมคะ เคยเจอคนที่ร้อยไหมแล้วหน้าเหมือนสตรอเบอรี่ไหมนะคะ หน้าสตรอเบอรี่ยังไง ข้างล่างเล็กๆใช่ไหม แล้วตรงนี้ใหญ่ๆนะคะเธอดูนะ อย่างนี้นะ เคยเจอไหมเนี่ย คนที่ร้อยแล้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยเคยเห็นไหมเออ ยิ่งบางคนยิ่งขมับยุบด้วยนะเธอ ยิ่งเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบว่าไม่สวยเลย ไม่มีความสวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เธอจะต้องดูหน้าตัวเองก่อน คือปกติอะคนที่หน้าห้อยอะเออตัวเลือกแรกที่เขาจะอยากทำก็คืออยากไปร้อยไหมไง แต่ถ้าเธอนะเออขมับเธอมันยุบมากๆอะขมับเธอมันยุบมากๆนะ หรือบางคนนะมีตรงใต้โหนกแก้มที่มันยุบมากๆนะคะ เนี่ยตรงนี้ยุบ ตรงนี้ยุบนะ แล้วบางคนเนี่ยโหนกใหญ่ด้วยนะคะ โหนกเธอก็จะยิ่งโดดเด่นเป็นสง่านะคะ เหมือนเทือกเขาตะนาวศรีนะคะ แล้วยิ่งบางคนเนี่ยนะเขามีตรงเนี้ยนะเป็นรอยยุบยุบเข้าไป แล้วก็เป็นรอยยุบที่มีผังผืด นะคะ คอยขึงอยู่นะคะ ทีนี้แม้ว่าจะพยายามร้อยไหมดึงเนื้อจากตรงนี้ นะคะ เพื่อจะมาแทนตรงนี้นะคะ มันก็ไม่เข้าไปแทนนะ เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างลักษณะของบางคนที่มันมีตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้พอตรงนี้เธอก็ยุบ ตรงนี้เธอก็ใหญ่ ตรงนี้เธอก็ยุบใช่ไหม แล้วเธอก็ร้อยไหมนะคะ ดึงขึ้นชึก อย่างนี้ เห็นไหม ตรงนี้ยกขึ้นจริง คางแหลมจริง แต่ตรงนี้คือใหญ่มากนะคะ ใหญ่เหมือนคนไปนั่งขัดสมาธิอยู่ที่หน้าเธอนะคะ ยิ่งบางคนนะอีตรงนี้ยุบยุบลงไปด้วยนะเธอ ยิ่งดูแบบดูแย่มากๆ ดูไม่สวยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หน้าแบบนี้ควรทำยังไงนะคะ ก็คือเธอต้องเติมฟิลเลอร์ขมับ นะคะ เติมให้เต็ม ส่วนมากต้องเติมไปถึงแนวไรผม เพราะว่าใครที่หน้าลักษณะนี้มักจะมียุบไปถึงแนวไรผม อาจจะต้อง3 ซีซีเลยข้างละ1ครึ่ง พอเติมด้านบนเสร็จใช่ไหม มันจะพรางโหนกแก้มด้านบนทำให้หน้าเธอละมุนขึ้น หน้าเธอดูเต็มขึ้น จากนั้นเธอก็มาเติม นะคะฟิลเลอร์ข้างล่างนี้ให้เต็ม ตรงนี้เต็ม ตรงนี้เต็ม ตรงนี้ก็ดูเด่นน้อยลงนะคะทำให้เทือกเขาตะนาวศรีของเธอดูเล็กลงนะคะ แล้วหน้าเธอก็จะยกขึ้นสวยนะคะ บางคนเติมแค่ขมับกับเติมใต้โหนกแก้มหน้าจะยกขึ้นแบบสวยมากๆนะคะนะอาจจะยกแบบเลิศแล้ว แต่จะมีบางคนที่หน้ามันห้อยย้อยมากๆ เติมตรงนี้แล้วเติมตรงนี้แล้วก็ยังมีตรงนี้ห้อยๆอยู่ เธอค่อยร้อยไหมเพิ่มนะคะนะเธอค่อยร้อยไหมเพิ่มทีหลัง หลังจากที่เติมฟิลเลอร์เต็มที่แล้วนะคะ ถ้าเธอเติมฟิลเลอร์เต็มที่แล้ว เวลาเธอร้อยไหมดึงขึ้นนะคะ มันจะไม่ต้องดึงเยอะ ทำให้หน้าดูละมุนดูสวยนะคะ และบางคนนี่อาจจะสามารถร้อยไหมในแนวใต้โหนกแก้มเพิ่มด้วยตรงนี้นะคะ เพื่อโกยเนี่ยตรงนี้มาปิดเพิ่ม มันก็จะดูสวยเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยโหนกใหญ่ขมับตอบนะ แก้มตอบตรงนี้อย่าเพิ่งร้อยไหมทันทีนะคะ มาปรึกษาเพื่อที่จะ เติมฟิลเลอร์ก่อนแล้วค่อยร้อยไหม มันจะดูสวยกว่านะคะ